สูตรลาวพัฒนา 22 กันยายน 2568 ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสูตรลาวพัฒนานะครับ และ รับชุดสรุปแนวทาง ได้ทางนี้นะครับ มาดูตัวเลขงวดที่แล้วก่อนนะครับ สำหรับลาวพัฒนาที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับ บน 62 ล่าง 08 มีตัวเลขที่เข้านะครับ ในสูตรที่ 1 เข้า 80 ตัวกลับ 08 เลขเด่นเลข 8 ถูกต้องนะครับ มาดูสูตรที่เข้านะครับ สูตรที่ 1 การคิดนะครับ ใช้หลัก 10 สองครั้งและบวก 9 คงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวก 1 แต้ม ต่อด้วยบวก 1 แต้ม และต่อด้วยบวก 1 แต้มนะครับ โดยสถิติของสูตรนี้นะครับ เริ่มหนึ่งงวดแรกออก 09 เข้า 90 ตัวกลับ ต่อมาออก 01 เข้า 01 ต่อมาออก 68 เข้า 68 ต่อมาออก 43 เข้า 34 ตัวกลับนะครับ และงวดที่ผ่านมานะครับ ลาวพัฒนา ออกบน 62 ล่าง 08 เข้า 80 ตัวกลับ 08 นะครับ ต่อไปจะเป็นในงวด 22 กันยายนของสูตรที่ 1 นะครับ ใช้เลขงวดที่ผ่านมา 08 62 นะครับ ได้ 6 บวก 6 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 21 ได้เลข 1 บวก 1 แต้ม ได้ 2 บวก 1 แต้ม ได้ 3 บวก 1 แต้ม ได้ 4 จากนั้นจับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 12 13 14 23 24 และ 34 นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของสูตรที่ 1 ในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูอีกสูตรที่แอดเตรียมมานะครับ เป็นสูตรที่ 2 สูตรใหม่นะครับ ใช้ข้อมูลลาวพัฒนาในการคิดนะครับ ใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย 2 ครั้ง และบวก 5 คงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวก 1 แต้ม ต่อด้วยบวก 1 แต้ม และต่อด้วยบวก 4 แต้มนะครับ โดยแอดจะทำย้อนกลับไป 4 งวดนะครับ เริ่มในงวดนี้นะครับ ได้ 7 บวก 9 บวก 9 และบวก 5 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 30 ได้เลข 0 บวก 1 แต้ม ได้ 1 บวก 1 แต้ม ได้ 2 บวก 4 แต้ม ได้ 6 จากนั้นจับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 01 02 06 12 16 และ 26 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 88 ล่าง 01 เข้า 01 นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ 1 บวก 8 บวก 8 และบวก 5 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 22 ได้เลข 2 เลข 3 เลข 4 และเลข 8 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 23 24 28 34 38 และ 48 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 28 ล่าง 68 เข้า 28 นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ 8 บวก 8 บวก 8 และบวก 5 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 29 ได้เลข 9 เลข 0 เลข 1 และเลข 5 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 90 91 95 01 05 และ 15 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 43 ล่าง 05 เข้า 05 นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ 5 บวก 3 บวก 3 และบวก 5 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 16 ได้เลข 6 เลข 7 เลข 8 และเลข 2 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ 67 68 62 78 72 และ 82 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 62 ล่าง 08 เข้า 62 นะครับ งวดต่อไปนะครับ จะเป็นในงวด 22 กันยายนของสูตรที่ 2 นะครับ ได้ 8 บวก 2 บวก 2 และบวก 5 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 17 ได้เลข 7 เลข 8 เลข 9 และเลข 3 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ 78 79 73 89 83 และ 93 นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของสูตรที่ 2 ในวันนี้นะครับ และชุดรวมตัวเลขที่แอดได้ในครั้งนี้นะครับ สูตรที่ 1 12 13 14 23 24 34 สูตรที่ 2 78 79 73 89 83 และ 93 นะครับ เลขเด่น เลข 3 และเลข 9 นะครับ สามตัวบน 183 923 479 และ 989 นะครับ รอผล 22 กันยายน 2568 นะครับ และ นับชุดสรุปแนวทางได้ทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ